ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แถลงข่าวอัปเดตความฟิตความคืบหน้าเกี่ยวกับไรอันกราเฟนแบก อิบราฮิมาโกนาเต้และอาลิซอนเบเกอร์ อาร์เนอร์สล็อตได้ให้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับสภาพความฟิตของไรอันกราเฟนแบก อิบราฮิมาโกนาเต้และอลิซอนเบเกอร์ ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กราเฟนแบกมิดฟิลด์ของทีมถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งของเกมที่เนเธอร์แลนด์เอาชนะฟินแลนด์ สี่ต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะที่โกนาเต้ถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสก่อนเกมที่พวกเขาจะพบกับไอซ์แลนด์ในคืนวันจันทร์ ในการแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อเช้าวันศุกร์สล็อตกล่าวว่าไรอันฟิตสมบูรณ์ดีแล้วแม้ว่าเรายังมีโปรแกรมฝึกซ้อมอีกสองครั้ง แต่ถ้าถามตอนนี้เขาพร้อมเต็มที่ เราก็อยู่ในจุดที่ดีนะกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ถ้าโรนัลด์คูมันยังต้องเลือกว่าจะใช้ชีจานี่ไรเดอร์หรือไรอันกราเฟนแบกซึ่งเขาก็เลยให้ทั้งคู่ลงเล่นคนละ สี่สิบห้า นาที อีบูโกนาเต้กลับมาร่วมทีมแล้วเริ่มเข้าร่วมการฝึกซ้อมอีกครั้ง และคาดว่าจะลงฝึกซ้อมกับทีมได้ในวันนี้ ส่วนอลิซอนนั้นได้รับบาดเจ็บในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับกาลาตาสรายก่อนพักเบรกทีมชาติ ซึ่งสล็อตให้ข้อมูลว่าเขายังไม่ได้ฝึกซ้อมกับทีมดังนั้นถือว่ายังไม่พร้อม เมื่อถูกถามเกี่ยวกับระยะเวลาที่อลิซอนอาจกลับมาได้กุนซือตอบว่าเหมือนที่ผมพูดเสมอมันยากมากที่จะคาดเดาเพราะช่วงสุดท้ายของการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอาจมีทั้งข่าวดีหรือข่าวร้ายแต่เขาจะไม่ได้ลงเล่นสุดสัปดาห์นี้และไม่พร้อมในสัปดาห์หน้าด้วย ทั้งนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามแอนฟิลด์ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาอังกฤษวันอาทิตย์นี้ โหมโรงแดงเดือดเทียบสถิติคุม ห้าสิบ เกมระหว่างอาร์เนอร์สล็อตปะทะรูเบนอโมริม รูเบนอโมริมเพิ่งคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบ ห้าสิบ เกมและผลการแข่งขันในหลายแมตช์นั้นก็ยังไม่น่าประทับใจ แต่กระนั้นสิ่งที่ดูดีขึ้นนั่นก็คือฟอร์มการเล่นทัพผีแดงที่อันตรายมากขึ้นกุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามารับงานกุมบังเหียนแมนยูไนเต็ดเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่ลิเวอร์พูลคู่อริตลอดกาลเพิ่งมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยการดึงอาร์เนอร์สล็อตมาจากเฟเยนูร์ดความจริงแล้วทั้งสองกุนซือยังไม่เคยคุมสโมสรใหญ่เทียบเท่าแมนยูหรือลิเวอร์พูลเลย แต่กระนั้นโค้ชอาร์เนอร์ทำผลงานได้โดดเด่นเหนือกว่านายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างชัดเจน หลังผ่านไป ห้าสิบ เกมโค้ชอาร์เนอร์สามารถนำเดอะเรดคว้าชัยชนะ สามสิบหก เกม ขณะที่อโมริมทำได้เพียง ยี่สิบ แมตช์และแพ้มากกว่าชนะด้วยซ้ำ โดยจำนวนแพ้มีถึง ยี่สิบเอ็ด นัด ขณะที่กุนซือชาวดัตช์แพ้เพียง เจ็ด เกมจาก ห้าสิบ เกมแรกที่คุมลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลยิงได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ประตูส่วนเรดเดวิลทำได้ เก้าสิบเจ็ด ลูก จากผลงาน ห้าสิบ เกมแรกภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซือทั้งสองคน และหงแดงเสีย สี่สิบเก้า ลูกซึ่งเพียงครึ่งเดียวของ เก้าสิบห้า ประตูที่แมนยูเสียไปภายใต้การคุมทีมของอโมริม โค้ชอาร์เนอร์สามารถนำลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามาทำงาน ขณะที่อโมริมนำแมนยูไนเต็ดทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกแต่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ศูนย์ต่อหนึ่ง เทียบสถิติการคุมทีม ห้าสิบ เกมระหว่างอาร์เนอร์ สล็อตกับรูเบน อโมริม อาร์เนอร์ สล็อตคุมทีมลงเล่น ห้าสิบ เกม ชนะ สามสิบหก เกม เสมอ เจ็ด เกม แพ้ เจ็ด เกม ยิงประตู หนึ่งร้อยสิบสอง ลูก เสียประตู สี่สิบเก้า ลูก คลีนชีต ยี่สิบเอ็ด เกม อัตราเฉลี่ยชนะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราเฉลี่ยแพ้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แชมป์ หนึ่ง แชมป์พรีเมียร์ลีก รูเบน อโมริม คุมทีมลงเล่น ห้าสิบ เกม ชนะ ยี่สิบ เกม เสมอ เก้า เกม แพ้ ยี่สิบเอ็ด เกม ยิงประตู เก้าสิบเจ็ด ลูก เสียประตู เก้าสิบห้า ลูก คลีนชีต แปด เกม อัตราเฉลี่ยชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเฉลี่ยแพ้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แชมป์ศูนย์ ขอแค่ประตูเดียว โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ลุ้นทำสถิติสำคัญเกมแดงเดือด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยอดปีกชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลถือเป็นผู้เล่นที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่จำนวน สิบสาม ประตูจาก สิบเจ็ด เกม นอกจากนี้เจ้าตัวยังทำ หก แอสซิสต์ด้วยและนั่นก็เท่ากับว่าซาลาห์ยิงบวกแอสซิสต์ในการเจอกับปีศาจแดงมากถึง สิบเก้า ลูก ซึ่งก็ถือเป็นสถิติสูงสุดเหนือผู้เล่นทุกคนในหน้าประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีเช่นกันดังนั้นเกมแดงเดือดที่สังเวียนแข้งแอนฟิลด์คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ซาลาห์ขอแค่มีส่วนร่วมกับการทำประตูอย่างน้อยหนึ่งลูก เขาก็จะกลายเป็นผู้เล่นรายที่ หก ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยิงบวกแอสซิสต์ได้อย่างน้อย ยี่สิบ ลูก ในการเจอกับคู่แข่งทีมเดียว ซึ่ง ห้า คนที่ทำได้ก่อนหน้านี้มีใครบ้าง มาดูกัน เลดเฟอร์ดินานด์ ยี่สิบ ลูกปะทะเอเวอร์ตัน อลันเชียเรอร์ ยี่สิบเอ็ด ลูกปะทะเอเวอร์ตัน และ ยี่สิบเอ็ด ลูกปะทะลีดยูไนเต็ด แฟรงค์แลมพาร์ด ยี่สิบเอ็ด ลูกปะทะโบตัน แฮร์รี่เคน ยี่สิบสอง ลูกปะทะเลสเตอร์ซิตี้ เวนรูนี่ ยี่สิบสาม ลูกปะทะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ถึงแม้ผลงานและฟอร์มการเล่นในฤดูกาลปัจจุบันถือว่ายังต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ก็ต้องยอมรับว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์คือนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์สามารถชี้ขาดเกมได้ และมักจะมีทีเด็ดเสมอในเกมสำคัญสำคัญ มาลุ้นกันว่าเกมวันอาทิตย์นี้เจ้าตัวจะทำสถิติดังกล่าวได้หรือไม่ ฟานไดรับทีมเสริมแกร่งดีแทนแข้งคุณภาพที่ขายไปเฟอร์กิล ฟานไดเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมถึงความยอดเยี่ยมของต้นสังกัดในการเสริมทัพช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ ส่วนผลงานที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้เป็นสิ่งที่ตนและเพื่อนร่วมทีมต้องร่วมกันรับผิดชอบ เพื่อสร้างทีมชุดใหม่ให้แข็งแกร่งสำหรับการสานต่อความสำเร็จแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเซ็นสัญญานักเตะชุดใหญ่เข้ามาใหม่ เก้า คน และปล่อยผู้เล่นทีมชุดใหญ่ไป สิบ คนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยยอดเงินที่สโมสรทุ่มไปสูงถึง สี่ร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ ขณะที่ได้เงินจากการขายนักเตะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ทำให้พวกเขามีตัวเลขค่าใช้จ่ายสุทธิสูงถึง สองร้อยยี่สิบแปด ล้านปอนด์ แม้หงส์แดงเปิดฤดูกาลได้อย่างสมบูรณ์แบบในแง่ของผลการแข่งขัน แต่ฟอร์มการเล่นไม่น่าประทับใจจนกระทั่งทุกอย่างเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อทีมแพ้รวดสามนัดติดต่อกันในทุกรายการ ก่อนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคม โดยนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัคและฟลอเรียน เวียร์ตซ์ยังมีปัญหาในการปรับตัว ขณะที่แนวรับของทีมก็มีจุดอ่อนอย่างมาก ฟานไดยืนยันว่าทีมมีการเสริมทัพได้อย่างแข็งแกร่งแทนผู้เล่นเดิมที่ปล่อยออกไป แต่ผลงานที่ไม่ค่อยดีเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบ ผมคิดว่าสโมสรทำได้ยอดเยี่ยมมากในแง่ของนักเตะใหม่ที่เราดึงเข้ามา แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่การเสริมทัพโดยสมบูรณ์นัก เพราะอย่างที่เห็นว่าเราสูญเสียผู้เล่นที่มีคุณภาพสูง ซึ่งมีความสำคัญกับทีมอย่างมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลุยส์ ดิอาซ ดาวิน นูนเยส เจเรล คอนซา ฮาวิเอลเลียต แน่นอนว่ามันชัดเจนที่พวกเราขายผู้เล่นคุณภาพสูงออกไปเยอะมาก เราต้องทดแทนผู้เล่นเหล่านั้นด้วยนักเตะที่มีคุณภาพ และเราก็รู้ดีว่าตลาดนักเตะสมัยนี้มันยากแค่ไหน แต่สโมสรทำได้ยอดเยี่ยมมากที่สามารถเซ็นสัญญากับนักเตะเหล่านี้ได้ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องทำงานหนักและสร้างทีมที่แข็งแกร่งมากๆในสนาม เพื่อสู้ในทุกการแข่งขันที่เราลงเล่น นั่นคือเป้าหมายของเราการป้องกันแชมป์หลังจากคว้ามันมานั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก พวกเราไม่สามารถทำได้หลังจากทำสำเร็จเมื่อครั้งก่อนในปี สองพันยี่สิบ แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถทำได้ แต่ต้องยอมรับว่านี่เป็นเรื่องที่ยากมาก ฟานไดกล่าว สเปนเซอร์ มอสแมนรายงานว่ารู้หรือไม่จนถึงตอนนี้เฟอร์กิล ฟานไดกลายเป็นผู้เล่นที่มีสถิติในการเคลียร์บอลได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว หลังจากผ่านการแข่งขันไปเพียงแค่ เจ็ด เกมเท่านั้น และนั่นถือเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นมีเกมรับที่แย่แค่ไหนจากที่ผ่านมา และถูกคู่แข่งเข้าโจมตีมากเพียงใด เพราะโดยทั่วไปแล้วเซนเตอร์แบ็กที่มีสถิติในการเคลียร์บอลได้สูงมักจะอยู่ในทีมระดับกลางตาราง หรือท้ายตารางที่พร้อมจะรับแรงกดดันจากคู่ต่อสู้เสมอ และนั่นไม่ใช่ศักยภาพของทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน นี่เป็นสิ่งที่อาร์เนอร์เน้นย้ำในการแถลงข่าวล่าสุดหลายครั้งเลยว่า เริ่มต้นฤดูกาลนี้ทีมของเขาเสียประตูเยอะเกินไป และสิ่งนี้ควรได้รับการปรับปรุงแก้ไขและต้องเดี๋ยวนี้เลย เวนรูนี่ชี้เกมนี้หงแดงกดดันกว่าผีเวนรูนี่อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปคว้าผลเสมอที่แอนฟิลด์ก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่ที่แฟนๆได้ฉีกยิ้มกันแก้มปริอย่างแน่นอน หงแดงพ่ายสามเกมรวดรวมทุกรายการก่อนพักเบรกทีมชาติ และจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับคู่อริตลอดกาลวันอาทิตย์นี้รูนี่กล่าวว่ากับการที่ลิเวอร์พูลแพ้สามเกมติดต่อกันผมคิดว่ามันมีผลและแฟนๆจะรู้ดีแฟนๆไม่ได้โง่พวกเขารู้ดีและจะอยู่ข้างหลังทีมเพื่อผลักดันพวกเขาสำหรับยูไนเต็ดแล้วผมคิดว่าการไปที่นั่นหากยูไนเต็ดกลับมาพร้อมหนึ่งคะแนนผมคิดว่ามันคงยิ่งใหญ่มากนะ ผมคิดว่าเกมนี้มันมีความกดดันมากๆหลักๆแล้วเพราะผมไม่คิดว่าแฟนยูไนเต็ดคนไหนจะคาดหวังสามแต้มจากเกมนี้ขณะที่เกมอื่นๆพวกเขาอาจคาดหวัง ผมคิดว่าพวกเขาจะไปที่นั่นพร้อมบอกว่าหากเราได้สักแต้มเราก็จะมีความสุขขณะที่ผมคิดว่าสำหรับลิเวอร์พูลแล้วหากลิเวอร์พูลแพ้สี่นัดรวดแล้วพวกเขาแพ้แมนยูไนเต็ดคาแอนฟิลด์มันคงเป็นความกดดันอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้ ผมคิดว่าเมื่อคุณเอานักเตะใหม่เข้ามาเยอะมากบางทีพวกเขาอาจมีอีโก้เป็นของตัวเองทุกคนอยากทำให้ดีและหาทางทำให้เคมีของแต่ละคนเข้ากันได้ผมคิดว่ามันยังไม่เป็นแบบนั้นสักเท่าไหร่แม้ว่าพวกเขาชนะห้านัดแรกก็ตามทีผมคิดว่าสามเกมล่าสุดแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาดีสำหรับลิเวอร์พูลในการรีเซ็ตใหม่ว่าพวกเขาอยู่ตรงไหนในตอนนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ